สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาอัปเดตโครงการ ดับเบิลยู หก ดับเบิลยู เจ็ด นะคะ วันนี้เราจะมาทำการอะไรนะน้องแฟง
มาตรวจ store ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมเช็ค
ใช่
store ที่ store site ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมาอัปเดตความคืบหน้าของงานวันนี้ด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะชมบรรยากาศภายในงานดูว่างานเราขึ้นไปถึงไหนกันแล้ว
ใช่ครับกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะพี่ตอนนี้
แต่ อุ้ยต้องให้ช่างมาคุยอ่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่งานต่อเข็มอ่ะครั้งที่แล้วมันไปเจ็ดสิบแล้วใช่ป่ะเดี๋ยวจะลากช่างเข็มมามาคุยกันว่างานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไปเลยค่ะค่ะอย่างที่บอกไปวันนี้เรามาตรวจสตูเรามาพบคนที่ตรวจแล้วพี่มดเขาเป็นผู้จัดการสตูพี่มดแนะนำตัวหน่อย
ใช่ไหมแต่ก็ขึ้นเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
ก็สวัสดีครับ ผมพรเทพหนูสวัสดิ์นะครับ เป็นผู้จัดการ store วันนี้เราก็พาทีมงานน้องๆ มาตรวจ store ประจำเดือนครับ
มาเช็คบิลกับ store หน่อยแต่ละคนว่าวันนี้เรามาตรวจอะไรกันบ้างอ่ะพี่มด
อืม ก็เราก็จะดูพวกเครื่องมือครับ แล้วก็พวกวัสดุสิ้นเปลืองว่ามีการ control สต็อกไหมมีการเช็คสต็อกไหมครับ สินค้ามีหมดอายุไหมคุณภาพได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
เบิกจริงไหมเอามาใช้จริงไหมมาใช้ถูกประเภทไหมถูกไหม
นะ มี ใช่ครับ มีการลงบันทึกไหมอ่ามีการตัดสต็อกไหมครับอืม
มีวิธีการดูแลรักษาที่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับอืม
เราก็จะมาตรวจกันเดี๋ยวพี่มดจะพาไปดูกันว่าวันนี้ตรวจอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะอันนี้ก็เป็นน้องน้ำนะคะคนดูแลสโตร์แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำนะคะ เป็นธุรการที่ Encon and Build ค่ะ ไซต์งานมิลกี้
ค่ะ น้องน้ำวันนี้มีแนะนำอะไรไหมว่าวิธีการจัดเก็บอะไรยังไงควรจัดเก็บยังไงอะไรเงี้ยค่ะอย่างเครื่องมือเครื่องใช้ควรแบ่งประเภทอะไรยังไงมีไหมคะ
ปกติแล้วถ้าเป็นเครื่องมือนะคะ เราจะแยกไว้หนึ่งตู้ ถ้าเป็นสิ้นเปลืองแล้วก็แยกอันนึงอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็จะแบ่งไปอีกตู้หนึ่งแบ่งเป็นตู้ตู้ในแต่ละส่วน
อืม
เพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็จะมีแค่เครื่องมือที่เป็นเครื่องมือเล็ก ถ้าเป็นเครื่องมือใหญ่อะก็คือจะอยู่ด้านนอก
คือแบ่งไว้ตามประเภทเลยใช่ไหมคะแต่ละตู้
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เหมาะแก่การหาง่ายดีเนาะอันนี้ก็คือมีพวกเครื่องมือแล้วก็มีสายฟงสายไฟเนาะ
ใช่ค่ะ
ฟ้าทำการตรวจไปได้เยอะยังคะวันนี้
ไปได้เยอะแล้วเหมือนกันค่ะพี่โอ
ถือว่าตรงไหมคะ
อ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ตรงกับ เนาะตรงกับที่ที่เขาเบิกใช่ไหมอ๋อโอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่เดี๋ยวขอถามพี่มดหน่อยว่าพี่มดสโตร์ที่เนี่ยถือว่าจัดเก็บของเป็นระเบียบเรียบร้อยไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับในระดับหนึ่งครับ ถ้าเกิดคะแนนเต็มสิบก็ให้ประมาณแปดคะแนนครับ
ถ้าพี่มดให้ผ่านนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะคะนี่นี่นี่เราวันนี้เขากำลังตรวจสอบกันอยู่แล้วมาดูกันเลยว่าวิธีการตรวจสอบเป็นยังไงอิงคะเป็นไงบ้างวันนี้
เดี๋ยวก่อน
ค่ะ
เหรอนี่นี่นี่คือนี่คือเรียวเลยนะอันนี้เป็นส่วนของอะไรคะอิง
ส่วนของวัสดุสิ้นเปลืองค่ะ
วันนี้เอาสโตกลางเอาส่วนกลางเนอะเข้ามาตรวจสอบเลยพี่มดที่
ใช่ครับ เอาทีมงานเข้ามาเลย
ใช่มาตรวจเลยอ่ะวันนี้คือตรวจใหญ่เลยอะค่ะ
อ่า ครับ
หน้างาน
วันนี้ก็มีทีมงานตรวจเครื่องจักรด้วยครับ
ได้ได้ โอ้โห
ตอนนี้กำลังอยู่ในไซต์ครับ ไปตรวจแมคโครอยู่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
เอาซิปไปฉันหน่อยก็
ไปมาในส่วนของ part ที่สองแล้วเป็นการตรวจเครื่องจักรนะคะผู้ที่ดูแลรับผิดชอบที่พี่มดมอบหมายให้คือใครคะพี่มด
อ่า น้องทันครับ
น้องทันแนะนำตัวหน่อยค่ะลูก
สวัสดีครับ ผมนายกสิรินธนรัตน์ธุรการสโตร์ดูแลเครื่องจักร
ในส่วนเครื่องจักรเดี๋ยวเราจะไปดูกันตัวแรกที่จะพาไปดูคืออะไรคะ
แมคโครโคมัสุ พี ซี ร้อยสามสิบ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูแมคโครกันน้องทันนำทางไปเลยลูก ก็มาถึงแล้วคันแรกก็คือที่น้องทันพามาก็คือรถแมคโครนะคะ เรามาพบกับคนขับเลยดีกว่าว่าเป็นใครมาแบบเรียลลิตี้เลยนะคะ
ใส่รองเท้าเลย
รองเท้าหาย
รองเท้า
ใช่ครับ
หายทั้งสอง
ใช่
โอ้โทษโทษครับโทษ
โอเควันนี้เราจะมาพบกับคนขับนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะพี่
ชื่ออนนท์ตะเกียวครับ
รถคันนี้เป็นยังไงบ้าง มีการตรวจเช็คยังไงบ้างคะ
ก็ตรวจเช็คเช้าครับก็ต่อค่าปกติ
เราจะมีการตรวจเช็คทุกเช้าใช่ไหมมาแนะนำหน่อยว่าตรวจอะไรบ้างน้องทันมาซูมไปดู
อันนี้ก็จะเป็นใบ checklist อ่าใบ checklist ประจำวันอ่า
ใช่ไปเช็คเออเออเนี่ย
เราก็จะมีหัวข้อในการตรวจอ่าก็จะมีการพวกดูน้ำกลั่นกรองแอร์กรองอากาศอ่าแล้วก็อาจจะระวีตามจุดข้อต่อต่างๆครับอ่าแล้วก็เรื่อง
เดี๋ยวเราจะแปะใบอันเนี้ยไว้ข้างหน้าว่าเรามีการตรวจสอบอะไรบ้างเนาะน้องทันประเมินหน่อยว่าคันเนี้ยที่มาตรวจอะเป็นยังไงบ้างให้คะแนนเท่าไหร่สำหรับรถของพี่นนท์เนี่ยวันนี้ที่น้องทันมาตรวจเมื่อกี้เนี้ยการดูแลรักษารถจากสิบให้เท่าไหร่
แปดครับ
อ่า
แปดแสดงว่าพี่นนท์ถือว่าระดับเกรดเอเลยนะจะพาไปดูเลยนะ
กรองอากาศกรองแอร์ครับ
ไปไปน้องทันจะพาไปดูส่วนอื่น
ให้พา
พาไปเลยค่ะ
เอ่อข้างในนี่มันมันมีระบบเยอะครับมันมีพวกกรองแอร์พวกที่ว่าเป็นปุ่มควบคุม
ค่ะ
แบตเตอรี่
รถอะครับไม่ไม่ไม่ให้คนเข้าไปยุ่งกับมันครับ
อ๋อ เป็นไง
นี่เป็นแผงเป็นคล้ายๆเป็นแผงวงจรควบคุมพวกมันทั้งหมดอะ
อืมก็คือว่าป้องกัน
ครับป้องกันคนภายนอกไม่ให้เข้าไปยุ่ง
คือ คือเราต้องบอกก่อนเนอะพี่มดเนอะว่าคือพี่นนท์น่ะก็คือต้องรับผิดชอบรถคันนี้เลยทั้งคันไม่ว่าจะใครมาอะไรเงี้ยพี่นนท์ต้องคอยดูแลหมดทุกอย่างทุกสิ่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับประเภทพวกนี้มันจะเป็นระบบไฟควบคุมรถอะครับข้างในของไม่ให้โดนน้ำไม่ให้คนภายนอกเข้าไปยุ่งกับมันครับ
อ๋อ โอเคถือว่าดูแลรถได้ดีมากเลยใช่ไหมคะพี่มด
อืม ก็โอเคครับดูแลรถดีครับ
จุดต่อไปนะครับ ก็จะดู
ไปดูอะไรคะ
การอัดจาระบีของคนขับรถนะครับผมว่าอัดจริงไหมอัดทุกวันหรือเปล่า
ใช่ น้องทันน้องทันต้องบอกก่อนว่าเราจะให้คนงานอาจจะระบีส่งเข้าไปในไลน์ทุกเช้าถูกไหมคะอ่ะเราจะไปดูกันว่ามีการอัดจริงไหมพี่นนท์พาไปเลยไปค่ะ
ถ้าเกิดเราอัดทุกวันอัดบ่อยๆนะครับผมก็จะมีจาระบีเยิ้มออกมาแบบนี้นะครับ ถือว่าอัดจริงครับ
นี่น้องทันเขาแบบแอบกระซิบมาว่าพี่นนท์เนี่ยของจริง
อันนี้เป็นพวกกรองโซล่ากรองน้ำมันเครื่องจะรวมอยู่ในจุดนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นพวก solenoid พวกอะไรพวกควบคุมรถแต่เป็นแผงวงจรมันครับ
อันนี้เขารู้จริงนะเขาไม่ได้ไก่กาโบเบเบ้
ตอนนี้รถก่อนออกจากไซต์งานนะครับเราก็ต้องมีการล้างล้อรถทุกคันครับเพื่อทำความสะอาดที่ดินหรือคราบดินที่เกาะตามล้อครับและนี้ก็จะเป็นบ่อที่เราขังน้ำไว้เดี๋ยวก็จะมีพนักงานเอาเครื่อง water jet ฉีดน้ำครับทำความสะอาดก่อนรถออกจากไซต์ทุกคันครับ ตอนนี้ก็ให้คนงานครับฉีดทำความสะอาดล้างล้อรถเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเจอกับช่างเข็มอีกแล้วใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ ใช่ครับพบกันอยู่แล้วนะครับ
วันนี้จะพาเราไปดูอะไรคะ
ฝั่งซ้ายนี่เลยครับ เดินตามเข้ามาได้เลยฮะ ก็ ก่อนหน้านี้ที่เรามาใช่ไหมฮะก็คือเราได้ทำการตั้งเสา ซึ่งตอนนี้เราตั้งเสาไปแล้วประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเกือบเกือบสามสิบห้าต้นแล้ว ก็เห็นมุมไกลๆนะฮะคือกำลังไล่ติดตั้งตัวโคม พี บี ฮะ
อ๋อ เห็นไหมพักแฟงนู่นนู่นนู่น
ครับครับ
ไวมากนะ ถือว่าทำงานทั้งตอกเข็มตัดเข็มแล้วก็ขึ้นโครง PEB เปิดงานทุกหน้าเลยตอนนี้ถูกไหมคะช่างเข็ม
ครับแต่ก็ยังรู้สึกว่าช้าอยู่ยังไม่ค่อยทันใจอย่างที่เราคาดหวังไว้อยู่ใช่ครับ
เมื่อหน้างานพูดอย่างนี้เราก็สบายใจ
แต่นี่เราใช้เวลานานไหมครับช่างเขต
เออ
อ่าหมายถึงในส่วนของ
PEB
PEB ที่เราเซตไว้ก็ประมาณสองเดือน สองหมื่น กว่าตารางเมตรนี้
สองหมื่นกว่าตารางเมตรใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช้เวลาสองเดือน
ประมาณนั้น
แต่เราจะเข้ามาทุกอาทิตย์เลยนะ คือจะทำยังไงก็ได้ให้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงทุกอาทิตย์อะช่างเข็ม
ยินดีต้อนรับครับ พร้อมพร้อมพร้อมเสมอฮะ
อืม ไปค่ะ ไปดูกันต่อ
อันนี้ก็คือ Home PEB
อ๋อ
ตัวนี้เขา คือเปลี่ยนสีมาเป็นตัวแจ็คแจ็คบิมก็ถ้าถ้าเป็นแถวๆบ้านนอกเราคือตัวอาเสอาเสทั่วไป
ค่ะ อันนี้แฟบมาจากเวียดนามปะ
แต่นี่คือ ถูกถูกต้องอันนี้คือเขาประกอบมาจากเวียดนามแล้วก็ขนส่งทางเรือมา
ใช่ อืม เห็นปะ
แล้วก็จากนั้นขนส่งด้วยรถเทรลเลอร์เข้ามาอีกที นึง
air freight เข้ามาเลย ถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่เราทาอะไรอ่ะช่างเข็ม
มาจากเมืองนอกเลย
อ่าตัวตัวสีแดงเนี่ย
อืม
คือเขาเรียกว่าสีกันสนิม
กระสนิมอืม
หรือ primer ก็คือ อ่าความความหนาคือห้าสิบ
ห้าสิบไมครอนเหรอ
ไมครอนถูกต้อง
อืมค่ะ
ส่วนตัวตัวที่เป็นสีสีเทาๆเนี่ยก็คือเป็นสีกำไฟคือเราจะทาที่ห้าร้อยไมครอนซึ่งรวมกับตัว primer ไปแล้วก็ก็คืออยู่ประมาณห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบไมครอน
ไมครอนครับ
บอกน้องแฟงหน่อย
ใช่ครับ
พาน้องมาทัศนศึกษา
ใช่คือซึ่งซึ่งตัวตัว top coat หรือตัวตัวสีกำไฟเราก็จะทาสองรอบ
สองรอบเลย
สองรอบก็คือรอบรอบที่หนึ่งก็คือเราก็ทาก็มันจะขึ้นประมาณสองร้อยห้าสิบ
อืม
พอร้อยมึงแห้งสักประมาณสักหกถึงเจ็ดชั่วโมงอะไรเงี้ย
ก็ทาอีกรอบเวลาอืม
แล้วจากนั้นทาอีกรอบหนึ่งใช่ใช่ก็ก็ต้องใช้เวลาให้เซตตัวก่อน
อืมอืมอืม
ก็ทาทารอบที่สองก็ขึ้นอยู่ประมาณห้าร้อยก็คือก่อนก่อนที่เราจะยกติดตั้งคือเราต้องมีหนึ่งตรวจ ชิ้นงานคือตรวจวัดตัวขนาดรวมไปถึงงานสี
อืม ค่ะ
ให้ได้ตามตามที่เราดีไซน์ไว้ก่อนก่อนที่จะยกติดตั้งรวมไปถึงตัวโบลต์ต่างๆคือก่อนจะยกยกขึ้นต้อง top ต้องหมุนให้มันแน่นก่อน
แล้วเรามี คิว ซี ตรวจสอบไหม
มีครับ
เรามีเอ่อ consult ตรวจสอบด้วยเนาะ
ถูกต้องเราก็จะมี
ค่ะ
ซี เอ็ม เขาเขาคือมาตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง
ค่ะก่อนที่จะยกติดตั้งถูกไหมคะ
ถูกต้องครับใช่ครับ
โอเค เราไปดูในส่วนต่อไปค่ะ
ก็คือเบื้องต้นก็คือหลังจากที่เราจบโคม PEB รวมไปถึงงานแปร
ค่ะ
สักสองล็อกเนี่ยคือเราเราจะเฟิร์น
ค่ะ
safety net เข้ามาก่อน
อืม ติดตั้ง
อ่าเราจะเฟิร์น safety net เข้ามาติดตั้งก่อน
ค่ะ
พอพอหลังจาก safety net ติดตั้งเสร็จเดี๋ยวเราก็มีงานตรวจแปรตรวจหลังคาอีกรอบนึงเซตอะไรอะไรเมนต์ต่างๆถูกต้องถูกต้อง
อืม ตรวจร่วมกันกับ ซี เอ็มถูกไหมคะเออ มี มีคนมาตรวจสอบเราด้วยแล้วเราก็ตรวจสอบผู้รับเหมาด้วย
ถูก ถูกต้อง
ถูกไหมคะโอเค
ถูกครับก็คือหลังจากที่จบกระบวนการต่างๆนี้เสร็จเราก็จะเฟิร์นชุดหลังคาเข้ามารีดแผ่นแล้วก็มุมหลังคาเลย
ค่ะ เออ พอ PEB ปุ๊บ แผนเราต่อไปก็คือวางแผนให้แมนชีตเข้ามารีดแผ่นหน้างานเลยถูกไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ทุกอย่างมีแผนไว้แบบ
ถูกครับ
ค่อนข้างรวดเร็วเลย
ใช่ก็คือที่เราเซตไว้ก็คือเราจะเข้ามารีดแผ่นช่วงประมาณกลางเดือนนี้สิบห้า
ค่ะ
สิบหกนี้
อืมอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ
ชีอีกไม่กี่วันนี้
ถ้าเราเข้ามารอบหน้าเราคงได้เห็นวิธีการรีดแผ่นที่หน้างาน
ถูกต้องครับ
นะคะ เนี่ย
ลองลองเอามุมกล้องมาส่องใกล้ๆนี่ครับคือเขาเรียกว่า
ค่ะ
T support เป็นตัวรับน้ำหนักเวลาที่เราเป็นรับน้ำหนักสำหรับไม้แบบท้องพื้น
อันนี้คือการเทพื้นแบบว่าการยกพื้นขึ้นถูกไหม
ต้องครับต้องครับคือเราเราใช้ตัว
ค่ะ
T support เนี่ยคือ
ค่ะ
ว่าคือปกติทั่วไปก็จะใช้นั่งร้านใช่ไหมฮะตั้งนั่งร้านเพื่อเป็นตัวรับโหลดเวลาเราทำไม้แบบท้องพื้นต่างๆพอเทเสร็จก็คือเราเราก็จะทิ้งให้อายุคอนกรีตได้ก่อนน่าจะ
ค่ะ ค่ะ ประมาณกี่วัน
อ่าประมาณเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
หลังจากเจ็ดวันเราค่อยรื้อรื้อออก
อืม ค่ะ
แล้วก็มูฟไปอีกโซนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ก็คือใช้ชุดนี้แหละ เทขยับไป ขยับไปอืม
ถูกต้องครับ อันนี้คือเรากำลังจะเริ่มติดตั้งตัวตัวคาน middle beam กับ roof beam
อืม
อ่าซึ่งปกติเราใช้เราเวลาติดตั้งเราคือหนึ่งก็คือมันจะมีคือ mobile ตัวหนึ่ง
อืม
อยู่ตรงกลางแล้วก็ boom lift สองตัว
ค่ะ
ซ้ายขวา
ค่ะ เพื่อประคองเหรอ
ครับ ถูกต้องครับก็คือ mobile คือมีหน้าที่สำหรับยกชิ้นงานขึ้น
ค่ะ
ส่วน boom lift ซ้ายขวาก็คือมีหน้าที่คือคนซ้ายขวาคือช่วยกันประคอง
ประคองอืม
ประคองให้ได้ตำแหน่งแล้วก็เชื่อมล็อก
โอ
นะครับก็ก็ก็ดูตามตามหน้างานนี้ได้นะฮะ
้ เนี่ยเขากำลัง ก็จะมีเนี่ยที่เขากำลังจะเริ่มทำอยู่ใช่ไหมคะใช้เครนหนึ่งตัว
ใช่
แล้วก็ให้
boom lift สองตัว
บูฟูกลิฟต์สองตัวประคองซ้ายขวา
ใช่ใช่ครับซ้ายขวาก็คือคนคนที่อยู่ซ้ายขวาคือช่วยกันประคองให้เข้าตำแหน่งแล้วก็เชื่อมล็อก
ค่ะ ค่ะ โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจที่ที่เริ่มติดตั้งเนาะโอเค
ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ ไปไปดู บี ดับเบิลยู หก กัน
ครับ
ยังไปไม่ถึงเลยเนี่ย
คือพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นเสมือนเป็นพื้นที่หัวใจของเราเลยอันนี้คือพื้นที่รางหล่อของเรา การหล่อซึ่งเราไม่ได้ซื้อมาหรือเราไม่ได้หล่อในที่ก็คือเราหล่อเอง
เราใช้คนของเราเนี่ยหล่อ
ถูกต้องครับก็คือเราสั่งเหล็กกล่องก็สั่งเป็นเพจสี่มิลแล้วพับมาแล้วก็เราประกอบหล่อเอง
แล้วเราจะเทยังไงอ่ะเพราะว่าหัวท้ายมันเปิดอย่างเงี้ยเราทำยังไงทั้งเสร็จ
ก็ก็คือตรงหัวแล้วก็จะมีคือเทเพจปิดหัวอยู่แล้ว ด้านหลังก็เหมือนกันก็จะมี มีเทปเพจที่เจาะรูเนี้ยคือสำหรับคือท่อคอนกรีตทะลุเข้ามาอยู่แล้ว ก็คือเหมือนกับว่าเป็นไม้แบบที่เป็นเทมเพจเป็นปิด ด้านหัวด้านท้ายอยู่แล้ว ครับก็สังเกตง่ายคือคือตัวนี้คือเราเราใช้ตัวเคียวเร่งเนี่ยเวลาเราเข้าแบบเสร็จก็สามารถใช้ตัวเคียวเร่งเนี่ยปรับเข้ากับแบบให้มันได้ผิวหรือให้ได้เงาได้เลยสามารถขังขังเข้าขังออกได้ ก็คือตอนที่เราเทเสร็จใช่ไหมครับก็เราก็จะคลายตัวนี้ออกให้หัวมันพอ ที่นี้เนี่ยเราก็ยกออกได้เลย
เออแล้วมันจะยกออกยังไง
ใช่
ก็คือใช้อันเนี้ยขันออกแล้วก็
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับ ปกติสมมติว่าเราเทก็คือเราจะเทวันนี้เย็นใช่ไหม เราจากวันนี้อ่ะห้าโมงแล้วก็นับไปยี่สิบสี่ชั่วโมง เราก็จะรื้อแบบเลยยกออกจากแบบ ตอนหลังจากหลังจากที่เรายกออกจากแบบเราก็ใช้คือน้ำยาทาแบบ ของเราที่เราสั่งมาเราก็จะเคลียร์เศษปูนต่างๆออกไป เปล่าให้สะอาดหลังจากนั้นก็เอาน้ำยาทาแบบเราไปทารอบหนึ่งสังเกตดูคือมวลมวลนี้เราดูสังเกตใกล้ๆคือมวลนี้เราผลิตเสาไปแล้วไม่น้อยกว่ายี่สิบต้นคือสภาพของตัวไม้แบบที่เราสั่งมาใหม่ ปกติเลย ใช่ครับ ก็ ก็ลองสังเกตดู ก็คือเนี่ยคือเราเตรียมเตรียมแบบพร้อมที่จะยกตัวเหล็กที่เราประกอบเข้าในมวลละ ถูกต้องครับอันนี้คือเราเตรียมเราเตรียมตัวเหล็กแล้วก็เพื่อเซ็ตเพจหรือเซ็ตโบ๊ทต่างๆพอหลังจากที่เราเซ็ตโบ๊ทเซ็ตเพจเสร็จปุ๊บเราก็ยกมาใส่ในโมที่เราเตรียมแบบลักษณะแบบนี้เลยที่ทำน้ำยาที่ทาน้ำยาทาแบบ จบหมดเรียบร้อยก็คือลักษณะ อันนี้คือเสา ใช่เสาที่เราหล่อ
หล่อไม่ได้เรียกหล่อเรื่องต่างหาก ไปหล่อค่ะหล่อแล้วไปเรียกเขาถามเรา
ก็
ต้องมีขัดหรือต้องอะไรไหมหรือว่ามันออกมาเป็นอย่างนี้ได้เลย
จริงๆคือต้องบอกว่าคือแบบที่เราใช้หล่อก็คือเป็นแบบเหล็กซึ่งแบบเหล็กมันก็ทนเรื่องความเรียบอยู่แล้ว ถูกต้อง
ก็คือออกมาเป็นอย่างนี้เลยถูกไหม
คือคือตอนที่เทเสร็จก็คือผิวก็จะออกมาอันนี้คือ skim ไปแล้วอันนี้คือผิวผิวของที่ผิวของคอนกรีตที่เราเทมาจริงๆใช่ใช่อันนี้คือผิวที่เรายังไม่ได้ skim ยกออกจากแผ่นแล้วก็ผิวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย
อันนี้คือผิวที่ออกจากมือก็คือ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ <laughs>
โอเค อันนี้คือขั้นตอน process ไหนคะช่างเข็ม
อ๋อคือตอนนี้อันนี้ก็คือขั้นตอนการเตรียมตัวเหล็กเสา
ค่ะ
ที่เราจะยกเข้าไปในมวลเพื่อหล่อ
อ๋อ
คอนกรีต
คือเหล็กอันเนี้ยก็เป็นโครงของเสาที่เราจะหล่อเมื่อกี้เนี้ยเราจะยกอันเนี้ยเข้าไปในโมนถูกไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับก็
แล้วก็ทำการเทคอนกรีตเข้าไป
ใช่ครับ
อืม
ก็ตัวเมื่อกี้ที่บอกว่าคือเราปิดท้ายหรือปิดหัวยังไงก็คือตัวนี้ฮะ
นี่เพจนี่
อ่าตัวเพจตัวนี้
เหรอ
ตัวเพจตัวนี้คือมีหน้าที่สำหรับคือเซตตัวเหล็กแกนรวมไปถึงตัวท่อ corrugate ให้มันได้ตามตาม center หรือตามระยะตามตำแหน่งที่เราได้เซตไว้ในแบบ
ค่ะ
ก็คือตัวบังคับก็คือตัวตัว template ตัวนี้เลย
อืม
อันนี้เขาใช้เหล็กเท่าไหร่อะครับช่างเขต
อ่าไซส์นี้ก็คือเราใช้เหล็ก ดี บี ยี่สิบแปด
อันนี้เรามาดัดเองหมดเลยใช่ปะ
โอ้ใหญ่เลยอะ
ใช่ใช่แล้วก็ลักด้วยเหล็กปลอก
ใหญ่เลย
อาร์ บี เก้า
ท่อคารุเกต อันนี้เราสั่งเองเราจำได้
เราอันนี้เราสั่งเอง
เออ
เบา
เบา แต่แข็งแรงนะ บอกเลย
ครับ
เห็นอย่างนี้
ก็คือก่อนที่เราจะยกเข้าไปในมวลเราก็จะทำการตั้งนั่งล้างแล้วก็เตรียมตัวเหล็กอย่างนี้นะฮะเป็นเป็นต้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 นไป
อันนี้ก็คือพวกนี้จะยกใส่มูลแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
อืมเตรียมตัวเท อันนี้ก็คือหนึ่งในขั้นตอนที่การเทเสาของเรา
ถูกต้องครับ
อืม
ส่วนลองฝ้ากล้องไปฝั่งขวานิดนิดนึง
แทน
ใช่ครับ